แล้วผมเตรียมอะไรอ่ะผมขอถามหน่อยผมเตรียมอะไรพูดเลยครับพูดเลยพูดเลยพูดออกมาเลยพูดออกเลยครับ
เป็นหลักฐานนะครับไม่เป็นไร
พูดครับพูดเลยครับพูดเลยพูดเลย
แค่บอกได้ไหมว่าวันนั้นคือวันที่เท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยคุย
เฮ้ยใครเขาพูด
เดี๋ยวค่อยคุยรอไปอยากคุยก็รอไป
ไม่คือมันเยอะมากพี่มันไม่ใช่แค่นี้
อยากคุยก็รอไป
ปั๊มนักพุ่งชนละเมื่อกี้
ยังไม่ได้ออกประเทศวิ่งไม่ได้
ปีนรถเล่นเอา
ไม่เบสไม่เบสเปิดไม่เบสเปิด
ไมเบสเปิดเลย เฮ้ยไมเบสเปิดเลย เฮ้ยไมเบสเปิดเลย
เปิดเลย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 
อยากคุยก็รอไมเบสเปิดเลย
อ่ะโอเคได้ค่ะ
นายกมาทำไงอ่ะ
โชคดี
โอ้โหแดงถูกจังหวะๆแดงถูกจังหวะสุดๆ
โชคดีสุด มันจะหายแดงพอดี หายแดงพอดีเหรอ หายแดงเหรอหายแดงเหรอหายแดงเหรอ หายแดงเหรอ
อ้าวกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หายแดงเหรอ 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 แดงเหรอ แสดงว่าเขาเก็บของหมดแล้ว
หนังเกาหลี
แสดงว่าเขาเก็บของหมดแล้ว เขาเดินทำแบบนี้เขาเก็บของหมดแล้ว
ออกประเทศเข้ามาแบบนึงเฮีย
แล้วเขาเก็บของหมดแล้วครับ
แม่งเอ้ยอย่างเท่เลย
เขาจะเล่นแบบว่านั่นหรือเปล่าเล่นตำรวจหรือเปล่า แจ้ง
ตำรวจเขาเล่นแจ้งตำรวจแล้ว
อย่าไปอุ้ม เลี่ยน พอ
อย่าเคลื่อนย้ายศพ ได้ไปช่วยลิคนหนึ่งดิ
แล้วไหนบอกผมไปแจ้งตำรวจอยู่แล้วอะ
โอ้ยไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
<laughs> ใครไม่โดนแทงไว้สัตว์เฮียพีเตอร์พี่โดนแทงสลบเลยสัตว์ วิ่งหนีอ่ะวิ่งหนีอ่ะทีมงานกูเอาไปแล้วถึงบ่อถึงบ่อ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ตายกันหมดละ
แดงหมดเลยมันแดงอีกแล้ว
ตาแดงมั้ง
ลุงอ่ะ
ตาแดงตาแดงตาแดง
ลุงอ่ะ
ตาแดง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 
ตาแดงนะ
เขาที่เดินเข้ามาเมื่อกี้หายหมดเลย
ขาเสียว่ะเฮีย
ไปนอนโรงพยาบาลไปพี่รอไปนอนโรงพยาบาลไปเที่ยวสองคนนะ
ไม่ขาเสียก็ต้องออกเข้ามา
แล้วรีบออกรีบมา
พี่ไป
เดี๋ยวรีบมาอาติหรือวิ่งได้เปล่า
ได้สบาย
ไม่สมมติถ้าเขาหลุดอย่างนี้เรื่อยๆแม่งบอกให้รอเขาเป็นชั่วโมงเป็นวันเลยนะ
จริง
หลุดต่อเวลาออกมาต่อเวลาต่อเวลารอเป็นวันเลยเนี่ย
ก็เทค10ไง
เมื่อวานผม2เทควันนี้น่าจะเป็น10เทคเลยนะ
โอ้โหแล้วเช้าอ่ะ
แสดงหนังเลยนะ
ก็ดีก็ดี10 take เมื่อกี้เห็นน้ำเย็นเขาโมโหนี่สรุปจะคุยกับหนูป่ะคะ แล้วทำไมหนูทำหนูไม่รับอะคะ
ใช่ที่เขาคุยอ่ะเพราะว่า OC เขาโดนคุกคามเข้าใจปะ
อ๋อคนมาคุกคามว่าหรือ
เขาเลยจะมาเคลียร์ให้มันจบ
ไม่เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันครับผมไม่เอา OC มาคุยนะผมไม่คุย OC
ไม่เกี่ยวกันนี่
ก็เมื่อกี้เขาก็เลยมาถามเนี่ยว่า เรื่องมันเป็นยังไง
ไม่เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน OC ผมไม่คุยOC ผมไม่คุย
ไม่เกี่ยว
OC ไม่ต้องมาคุยเลยครับผมไม่คุย OC OC ไม่ต้องมาบอก
แต่ถ้าเกิด AV คุยกันได้นะ
ว่าโดนคุกคามซะด้วย
อะไรนะ
ตัวนั้นเราไม่ต้องสนใจผมไม่สนใจ OC อยู่แล้ว
ก็พี่บ้ากามมาผมก็
เอาแค่ใน IC พอ
เอามันอยู่ในนี่มันอยู่ในนี่
ไม่เขา
ผมถามหน่อยถ้าใครไม่ทำอะไรใครจะไปด่า OC วะ
ไม่เขาน่าจะโดนคุกคามแหละพี่ใจเย็น
ไม่อาจจะโดนแชทแบบ
ถ้าไม่มีมูลอ่ะ
ไม่
ถ้าไม่มีมูลก็ไม่
บางทีมันฟังมาไม่เหมือนกันไงบางทีเขาอาจจะโดนคุกคามแบบขู่ไปบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาเป็นว่า OC ไม่คุยแค่นั้นแหละ ไม่ต้องมาคุย OC
อะไรวะเล่น OC อะไร
ช่วงนี้กลางคืนหัวเราะดังไม่ได้กลางคืน
ไม่ต้องเอา OC มาคุยกันเลยจะเล่นกันเอาแค่ใน IC อย่างเดียว
แล้วใครบอกเขาว่าไอ้นี่ล่ะ
เฮียไปสองเลย อะไรวะเนี่ย
ปลอมตัว เดี๋ยวเขาก็มาถามอีก
ชาวบ้านไงเดินข้างใน ABC เลย
แล้วอย่างนี้คือยังไงอะ อาเฉินคือเขาไม่ได้สู้เลยแล้วเพราะตาแดงอย่างเงี้ยเราต้องทำ
ไม่ โอว่าอย่างหนึ่งคือเขาเอาอาวุธเก็บ แต่เก็บไม่หมดทุกคนอะ
ไม่ได้เดินมาสู้นะเขาเดินมานิ่งๆ
เหมือนจะเดินมาคุย
ไม่คุยตอนกูคนเดียวไม่เห็นคุยกูเลย เมื่อกี้ตอนมาโอ้อยู่คนเดียวไม่เห็นคุยเลย ทุเรศจริงๆ โอ้โห
ไม่แต่อันเนี้ยมันเหตุสุดวิสัยจริงอะหรือเข้าใจปะ
ใช่อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็นี่ไงก็เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวให้คุณบอกน้ำเย็นเข้ามาคุยเสร็จเก้าคืนไป เพราะโอก็ไม่ได้คิดจะต้องไอ้นี่อะไรอยู่แล้วมันตาแดงรู้ให้ทำไง
ไม่แล้ววันนั้นใครเป็นคนบอกข่าวมา
หนูก็แค่อยากรู้ว่าวันนั้นใครเป็นคนบอกข่าวมาว่าหนูทำถ้างั้นก็ให้เอาข่าวนั้นอ่ะหรือหลักฐานทั้งหมดที่มีที่ว่าหนูทำอ่ะส่งไปเลยแล้วก็ปลดหนูเลย หนูต้องการแค่นี้แหละถ้าเกิดว่าคิดว่าหนูทำจริงๆ
ใช่
เพราะว่าหนูก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
น้องมันโดน
ว่า
ด่าให้ทำไงผมก็หมดอารมณ์
เอาตรงๆนะถ้าหนูขอโทษจริงๆถ้าเกิดว่าหนูกับ OC ถ้าเกิดหนูโดนโทรมาด่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ
ไม่เอางี้ดีกว่าเอาคุย IC กันดีกว่าครับผมว่าอย่า
ก็ใช่ไงคะ
OC มาคุยกันเลย
IC หนูก็บอกอยู่ว่าก็เอาหลักฐานส่งนายกไปสิคะว่าแล้วก็ปลดหนู
เรียบร้อยเพียงหนึ่ง
แดงไปอีกรอบ ปวดจิต
แม่ก็เลยจะถามเลยนะว่าเพราะอะไร
ปวดจิตเลย
เพราะอะไร
เหตุใดเธอต้องไป
อะไรอ่ะ
และฉันเลือก
แดงแดงรัวๆแดงรัวๆกำลังมันแดงรัว
เขาบอกว่าเขาโดนโทรไปด่าเขามีคนโทรไปด่าเขาด้วยเหรอ
ๆไม่รู้พี่ไม่รู้
อันนี้มีคนโทรมาด่าจริงๆครับ
โอเคเอาฟังจากเขาอ่ะ
แล้วแบบว่าจะมา
ไม่คือตอนเนี้ยผมว่าที่เดินมาคือเดิน มาคุยนั่นแหละ
ไม่เพราะว่าอันนี้ผมคืออย่างนี้นะผมบอกก่อนว่าผม เอาแต่ IC OC ผมบอกว่าไม่อยากคุยเพราะว่าผมไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาถึง OC เพราะว่า
ไม่อยาก OC เหมือนกัน
เราเล่นกันแต่ในประเทศเท่านั้นเอง
ใช่
เฉินฟังเลยดิผมไม่อยาก OC เหมือนกันนะ
น้อง
เข้าใจครับ
คือมันจะจบยังไงหรอเดี๋ยวเตรียมบ้างเดี๋ยวไม่เตรียมบ้างจะเอายังไง อะ
เตรียมคือไม่ผมไม่เข้าใจเตรียม
ผมไม่ได้อยู่ในนิยายของคุณนะผมอยากเล่นกันสนุกสนุกคุณเอายังไง
ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรกับคุณนะครับแต่ว่า
คุณอยากไขสือกับผมเรื่องเตรียมคุณอยากไขสือกับผมโดนบีบนะ
ผมบีบยังไงผมถามจริงผมบีบยังไง ผมบีบยังไงผมถามหน่อยผมไม่ได้บีบอะไรป๋าเลยนะผมบอกก่อนนะ
ผมโดนบีบทุกทางครับ
บีบยังไงครับป๋าพูดเลยป๋าพูดได้เลยครับป๋าพูดได้เลยป๋าอยากพูดไงพูดได้เลย
ก็เอางี้ดีกว่าคุณลองถามหลังบ้านกันดีกว่าว่ามันบีบไปขนาดไหนอะนะ ผมที่ผมอยากรู้เนี่ยคือ story เนี้ยมันจะจบยังไงแค่นั้นแหละ คือจะบีบให้ออกหรือจะให้ออกกันเองเลยก็ได้ไม่มีปัญหาครับขอแค่บอกเลย
ไม่ผมบอกตรงนะครับผมก็เล่นตามที่เราเล่นกันตามเรื่องผมไม่เคยเอาเรื่องอื่นมาเกี่ยวนะผมบอกก่อนเลย ผมเล่นตามนี้เลยนะเมื่อวานป๋าก็ได้ผมหายว่าหายก็หายก็ตามไอ้นี่ตามเกมไปผมก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหต้องแบบเอาชนะหรืออะไร
ไม่ผมก็ไม่เอาชนะแล้วผมก็แพ้เป็นด้วยไม่ใช่แพ้ไม่เป็น
ใช่ครับถูกต้อง
แล้ว
ผมก็เหมือนกันผมเลยบอกว่าอ้าวแล้วงี้ป๋าพูดอย่างนี้แล้วคือผมต้องยังไงคือผมต้องตัดจบไหมล่ะเอาสบายใจเอางั้นตัดจบก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็ตัดจบไปเลย
ไม่ครับคือที่ผมเซ็งๆกันเนี่ยคือผมสงสารน้องมันเนี่ยโดนแจกเบอร์ในช่องเสร็จปุ๊บน้องมันโดนโทรหาซึ่งน้องมันไม่ได้มาเกี่ยวอะไรพวกผมเลย คือผมสงสารแล้วน้องแล้วจะรับผิดชอบน้องมันยังไงทีเนี้ย
แต่ปัญหาคืออันนี้ผมงงมากเลยว่าเขาเอาเบอร์มาได้ยังไงครับ
อันนี้ผมอยากถามเหมือนกัน
อันนี้ผมไม่เข้าใจ
มัน
ไม่
มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะอันเนี้ย
มันมี คนแคป
ช่องแคปเลย
มีช่องแชทอะมีคนแคปว่ามันมีคนอ่ะไปแจกเบอร์แล้วคนแม่งโทรหาน้องมันเต็มเลย
คือไปแจกเบอร์นักเรียนเหรอ
และหนึ่งคือพวกผมก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่แล้วคือไม่แล้วคือ
เรื่องเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับพวกเรา
แล้วคืออย่างนี้เราจะให้พวกผมทำยังไงครับ
แบบ
อยากรู้
ก็มีผมไม่ได้รู้จักน้องเป็นการส่วนตัวด้วยนะ
คนที่ทำเขาอาจจะไม่หวังดีอ่ะสตรีมเมอร์ตัวนี้โดยตรงก็ได้นะถ้าได้พูดอ่ะ
เพราะคนที่แม่งต้องการปลุกปั่นผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันมีการแบบนี้ด้วยผมยังไม่รู้เรื่องเลย
ปั่นนะเพราะว่าบางทีเจ้าตัวเขาก็ไม่รู้นะครับเขาไม่สามารถไปห้ามทุกคนไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้นะ
เขาพลาดให้เบอร์หลุดยังไงดีกว่า
ผมจะรู้ไหมเนี่ย ปวดใจเลย
แต่อย่างน้อยอ่ะน้องผมก็อยากพิสูจน์ไงบอกว่าเขาไม่ใช่หมอดำ
ไม่
ตามเกมเลยครับ
คืออย่างที่ผมบอกว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องของ IC ผมก็ตามเกมเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันไม่มีหลักฐานว่า น้ำเย็นเขาเป็นหมอดำหรือว่าผมไม่ได้เห็นกันจริงๆผมก็
ทำอะไรเขาไม่
มันก็ทำอะไรไม่ได้แค่นั้นเองครับแต่แค่ผมงงว่าไอ้เรื่องที่มันมีคนโทรผมก็ไม่รู้จะรับผิดชอบว่ายังไงเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำ story ผมก็บอกผมก็พูดเสมอว่าเฮ้ยมันเป็นแค่เรื่องในเกมนะผมไม่เคยเอาเรื่องนอกเกมเรามาพูดกันเลย ผมก็เล่นแค่ในเกมเท่านั้นผมไม่เคยเอา OC มาปนไม่เคยเลยครับไม่มีปนเลยนะฮะผมบอกก่อน ผมเลยบอกว่าผมไม่รู้จะรับผิดชอบให้ยังไงเพราะผมไม่รู้คนที่ทำมันเจตนาดีหรือเปล่าหรือต้องการจะเฮ้ยให้เราแม่งเล่นกันไม่ได้หรือว่าให้แม่ง story นี้มันจบหรือว่าเป็นคนที่ไม่หวังดีอะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้ไง
ส่วนเมอร์เขาไม่รู้ครับเขา
หายเรื่อง
ได้
หายแล้ว ไม่ผมเข้าใจแต่ว่าไอ้ทางมุมของผมอะพวกผมก็สงสารน้องน้องมาคุยกับผมอะมันแทบจะร้องอยู่แล้วพวกคุณก็เห็น
พวกผมก็สงสารน้องผมเหมือนกันจริง
ไม่คือ
มันก็เป็นน้องของผมนะ
สงสารกูด้วยนะ
คือเป็นอย่างเงี้ยคือผมอะไม่รู้เรื่องเอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นอะเอาสบายใจถ้าคิดว่าเราตัดจบ story นี้มันสบายใจกับทุกฝ่ายผมก็ตัดจบไปก็ได้ผมไม่ได้กังวลตรงนั้น
เอเลียนเอบุเรื่อง
มึงบอกไปก่อนดิเฮียคุยอยู่
คุยกันอยู่
ถ้างั้นนะผมว่าก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือตัดจบเพราะไม่งั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะไม่งั้นต่อให้ผมสมมติเล่นๆนะผมตัดจบแล้วแต่ถ้าไอ้คนที่มันไม่ได้ประสงค์ดีมันยังโทรก่อกวนอยู่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
แจ้งความครับแนะนำให้แจ้งความ
ผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะ
บอกข้อความตำรวจไปแล้ว
หรือเอาเบอร์คนที่โทรไปด่ามาส่งให้ผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการตามแบบว่าสิ่งที่ผมคิดว่าผมสมควรให้
ไม่ให้แจ้งความดีกว่าเนาะ
เพราะมันคนพวกนี้มันจงใจมาปลุกปั่นน่ะ
หรือก็ไม่รู้จักหรอกอาจารย์จริงหรือไม่รู้จักหรอกว่าคนนี้คือใครอ่ะ หวังดีหรือหวังร้ายก็ไม่รู้ ทางที่ดีที่สุดแจ้งความครับ ผู้เสียหายแจ้งความเลย
แล้วบอกเตรียมผมโคตรงงผมเตรียมคือ ถ้าเขาจะหมายถึงว่าสิ่งที่ผมบอกว่า ผมพูดตรงๆนะอันนี้ผมเป็นคนขอให้เขาเองอันนี้ผมสาบานเลย ความจริงเขาเนี่ยจะโดนปลดแล้วเขาไม่ได้เล่นเซิร์ฟผมแล้วนะครับอันนี้พูดจริงๆนะเพราะเรื่อง OC มันเกิดขึ้นเยอะ แต่ผมคุยว่าเฮ้ยไม่ได้ดิไอ้เหี้ยมึงก็ต้องให้พี่เขาเล่นไปดิไอ้เหี้ยพวกพี่เขาก็ไอ้เหี้ยเขาก็เพิ่งมาเล่นก็ผมก็เอาโอเคมองว่าเอาไม่เป็นไรถ้าเกิดเขาผิดปัญหาผิดกฎจริงๆอ่ะก็แบนไป
ต่อไอซีเลยเฮ้ยไปไงเรานอนกันหมดเลยเอาเฮ้ย
ผมก็โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วผมงงมาเตรียมเรื่องผมไม่เข้าใจเตรียมเรื่อง
อันนี้เราเคลียร์
ไม่บอกเขาก่อนว่าบอกเขาเลยว่าเราคุยธุระอยู่คุยเรื่อง OC อยู่
ผมบอก
บอกเขาอยากฟังก็เดินเข้ามาฟัง
คุยไอ้บอกในข้อความตำรวจนะพี่เขารู้หมดแล้ว
ผมพูดหมดแล้วครับผมพูดไปหมดแล้วผมพูดไปหมดแล้ว
สบายใจก็
ผมพูดไปหมดแล้วแต่เขาบอกให้ผมคุยหลังบ้านไม่ก็เป็นอย่างนี้ละกันในเมื่อถ้าเขาบอกว่าเตรียมผมก็ไม่เข้าใจว่าเตรียมของที่พี่พูดมันหมายความว่าอะไรเพราะว่า
เฉินอยากเห็นไหม
ได้ครับพี่ส่งมาให้ผมใน Facebook ได้เลยครับพี่
เอาไอ้นี่มาเลย
ยินดีครับพี่ยินดีครับโอเคงั้นรบกวนพี่ทักเฟซบุ๊กผมมาแล้วพี่ส่งมาให้ผมเลยผมจะได้รู้ด้วยว่าหลังบ้านอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะผมไม่รู้เรื่องเลย
ส่งให้
ครับพี่ยินดีครับ
ครับยินดีเหมือนกันครับ
แต่ที่ลือบอกว่าเตรียมเหมือนว่าพูดเหมือนแนวว่า
ไม่ ผมบอกตรงให้นะ พวกหลังบ้านผมอ่ะไม่ยังไว้ใจไม่ได้เลย
มันกระเด้งไปทางนู้นอ่ะ
ผมพูดกับพี่ตรงๆ
หลังบ้านผมไม่ค่อยกระโหลกเลยผมบอกตรงเลย
ผมไม่รู้อะไรเลยความจริงผมไม่รู้ความจริงสักอย่าง
ผมเล่นกันนะก็คือสนุกนะแต่พอมันเริ่มมีเรื่องแบบผู้หญิงเขาโดนละลานอะไรเงี้ย
ครับพี่
คือผมว่าเบาลงเยอะมากนะผมพูดเลยตอนแรกผม OC หนักมากผมยอมรับเลย
ครับพี่
แต่คือตอนนี้ก็คือโอเคเล่นสนุกสนุกพยายามไม่เครียดไม่อะไรเปรมชัยผมคุยดีกับเปรมชัยกับบุญเรืองเนี่ยผมคุยดีตลอด คือผมไม่ได้อย่างนั้นอยู่แล้วคืออยากเล่นให้มันยาวๆเล่นสนุกกันนะ
ถูกต้องครับพี่ใช่
แล้วว่าพวกเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเราไม่เคยบัฟอะไรกันด้วยถูกไหมครับ
ไอ้เรื่อง OC บางคนที่แบบว่าแบบมันหนักเกินไปหรืออะไรเนี่ยคือผมพูดตรงๆว่าบางคนที่เข้ามาอยู่กับผมเนี่ยผมไม่ได้สนิทขนาดนั้นทุกคน แต่คนที่ผมสนิททุกคนผมคุยทุกคนผมคุมคนของผมได้อยู่แล้ว
ส่วนตรงนั้นเนี่ยหลังจากวันนั้นผมทราบปัญหาที่ว่าเฮ้ยมันพูดแรงเกินไปผมตักเตือนผมบอกไปแล้วว่าเฮ้ยเอาแค่พอดีพอดีไม่ควรบัฟเกินไปมันแค่เอาตามแค่ความตาม story ในเกมพอไม่ควรเฮ้ยไม่ควรพูดแรงจนเกินไปนะอันนี้ผมก็ตักเตือนเหมือนกันใช่ผมพูดกับฝั่งผมเหมือนกันที่เป็นน้องๆผมหรือเพื่อนๆผมบอกหมด ฉะนั้นผมเลยงงว่าไอ้เรื่องที่มันเกิดหลังบ้านอะผมไม่รู้เรื่องจริงครับผมเลยบอกว่าบางทีผมแม่งเป็นคนหน้าบ้านผมมีหน้าที่ stream มีหน้าที่ทำให้เซิร์ฟมันไปต่อได้แต่หลังบ้านผมไม่รู้เลยว่าหลังบ้านแอบทำอะไรกันโดยที่ผมไม่รู้เรื่องเลยผมอย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นคนขอให้พวกพี่เองว่าให้พวกพี่อยู่ต่อเพราะผมบอกว่าตอนแรกพวกพี่บอกพี่จะย้ายประเทศไปผมก็โอเคผมยินดีผมไม่ห้ามผมถือว่าเป็นสิทธิ์ส่วนตัว
บอกว่า
ครับพี่
นายกจะแบนพวกผมหมดนี่คือเรื่องแบนเรื่องอะไรครับ
ส่วนอันเนี้ยผมไม่รู้ผมบอกผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องเลย ผมรู้แค่ว่าเขาบอกว่าเขาจะปลด whitelist ผมบอกเฮ้ยปลดเขาได้ยังไงผมบอกว่าควรให้เขานะเพราะว่าเขาก็เป็นสีสันในเซิร์ฟเหมือนกันเขาเป็นอีกหนึ่งแก๊งใหญ่ๆเหมือนกัน ผมถึงบอกว่าผมเป็นคนขอเองนะพี่ไปถามได้เลยหลังบ้านอ่ะผมเป็นคนพูดเองว่าเฮ้ยผมบอกให้แก๊งพี่ผ่านเลย whitelist ผมให้พวกพี่ผ่านเลย บอกตำรวจเขาปิดหวอแป๊บนึงครับ ชุบขึ้นมาบอกให้เขาชุบขึ้นมาก็ได้
ได้ครับเรียกหมอมาตรงนี้ก็ได้
ปิดหวอแป๊บเดียวครับขอคุย OC แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเอาหมอมารักษาเลยครับพอดีคุยปัญหา OC กันอยู่ครับแป๊บเดียว
โอเคได้
ครับแล้วเดี๋ยวรบกวนปิดหวอให้นะ
หัวแดงนี่แหละทำร้ายผม
มันอยู่บนรถอ่ะพี่ผมเห็นเขาอยู่บนรถอ่ะให้ผมลองอุ้มไหม
ผมเลยบอกอยากให้พี่ส่งให้ผมดูว่าผมไม่รู้เรื่องจริงเรื่องหลังบ้านนะผมไม่รู้จริงครับ
ผมไม่มีเฟซ
ยังไม่ติด
เดี๋ยว
เพจเปล่า
แป๊บนึงยังไงดี พี่ส่งมาให้ผมในเพจก็ได้ครับ
ดีกว่า
ส่งให้เปรมก็ได้ครับเดี๋ยวให้เปรมส่งต่อโอเคได้ครับได้ครับแบบนั้นก็ได้ครับ ไม่ครับถ้างั้นก็ต้องตัดจบครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันที่มันก็หนักใจ <laughs> มันก็ผมก็หนักใจเหมือนกันครับ เอ้ยขอบคุณพีขอบคุณการขอบคุณนะครับ thanks for donation นะครับรักไปกันน้อยรักไปกันนานของบ้าน
แต่หลงกับปีเตอร์ไม่อยู่แถวเนี้ย
ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ชุบเลยครับชุบเลยครับเขาจะคุย OC แล้วมันจะได้ตัดจบไปครับ ถ้ามัน ไม่ได้จริง
ถ้าเหงาก็นอนลง
ให้ชุบทุกคนยกเว้นคนนี้กูแม่งเลยเหรอ
ต้องรอต้องรอ
ไอ้บิลลี่เอากูไปด้วย
ไม่เอาไม่เอาเหลือเรื่องไอ้เนี่ยที่เดิมอันที่แบบที่เดิมนะ
เออผมก็เซ็งเหมือนกัน
เราไปคุยกันเฟรมเราไปคุยกัน
มึงก็ให้เขาปั๊มทุกคนในแก๊งนากาขึ้นมาดิ แต่ไอ้พวกที่เข้ามาใหม่ก็ไม่ต้องปั๊ม
ทำไมนั่นจะไปไหนอ่ะ
กินครับ ตรงเล็บขบเลยครับ กูอยู่ตรงเล็บขบครับ
เออไอเดียว
ไหนไอ้นั่นเด็กดีอยู่ไหนครับเด็กดี
นั่นนะให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
ทิศเหนือครับทิศเหนือ 95 ฟาเรนไฮต์
ว่าไอ้สมไมค์ฮอปเปอร์นี่เขามาอยู่แก๊งนากาได้ไงเนี่ยอยากรู้มากเลย
เอาจี้
รวม
ถามเขาดิ
คนที่มีแบบว่าเคยมีเรื่องกับดูไว้เหรอ ป่าวงป่าวันไปหมดเลย
เดี๋ยวทำไมเด็กดีมีสองคนวะ
เออร่างแยก
แฟนเขามีแฟนเขามีแฟน
ร่างแยก
เด็กดีเขามีแฟน
เฮ้ยกูอุ้มร่างแยกมาคุยด้วยเขาบอกไม่ใช่
ไม่ยุ่งปกตินะ
เดี๋ยวไปตั้งนานเดี๋ยว
เออคุยตั้งนานเออ
ไปชนขี่
ผมก็เซ็งครับ ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เหลือง
ผมไม่รู้ว่าหลังบ้านผมเขาทำอะไรกันไง ผมไม่รู้จริงนะ
ปากดิ
อย่าอ้วกอย่าพูด
อย่าหาเรื่องแท้ๆสัตว์
แล้วใครที่มันปล่อยฉลามแทงเป็น10 ทีไม่ร่วงอ่ะโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
ไอ้มัดจุกไงผมมัดจุกตอนนั้นเรายืนเรื่องอะไร
ใส่เกาะเหรอใส่เกาะเหรอ
ไม่มันน่าจะตาแดงครับพี่ว่ามันเป็นเพราะตาแดง มันมัน
ใช่ตาแดง
ผมได้ยินเขาพูดอยู่พี่ว่าตาแดง
พอตาแดงเสร็จกูทุบคอตายหมดเลย
ไม่เข้าท่าเลยพี่ปีบอะไม่เข้าท่าเลย
เฮ้ยโอลุกไม่ได้อะหรอ
แคนเซิลอนิเมะแคนเซิลอนิเมะไอ้นี่มีพี่
แคนเซิลก็ไม่ได้
พี่เฉินพี่แบงค์ผมส่งให้
ผมอุ้มแล้วไม่ติด
เขาเพิ่งส่งมาพี่แบงค์
โอเคส่งมาเลยครับส่งมาเลยครับ
ว่าไงครับ
เอออันนี้ผม
จะตอบทำพี่อะไรล่ะ
ไม่ได้ตอบ
อุ้มก่อนได้ปะ
บอกครับช่วย
เจ้าขาวไหม
ไอ้บิวมาเนี่ย
เอาข้าวมากินกัน
เห็น
เอามันดันนาตี
มีใครอุ้มผู้หญิงคนนี้ได้ไหม
ตีตอบได้ไหม
รู้แล้ว
เมื่อกี้กูอยู่ไกลมึงแรปไปขนาดไหนวะเนี่ย
แม่วิ่งได้อีกแล้ว
อะไรนะ
เมื่อกี้กูอยู่ไกลไม่ได้ยินมึงแรปไปยาวเลยใช่ไหม ถึงปั๊มขึ้นมาอย่างเงี้ย
นะผู้หญิง
ไม่ส่งผมเป็นไงวะ
ไม่ได้
บอกเขาดีแจมส่งข้อความบอกเขาหน่อย
พี่ผมกลายเป็นทรงไข่ดองอะ
เดี๋ยวไม่ได้
ผมเห็นละ
นี่ไข่ดองเอ๋อมาแล้ว
เป็นงี้ครับพี่เป็นว่าผมว่า story เนี่ยเราตัดจบเลยผมว่าง่ายสุดเพราะ
เฉินเห็นแล้วใช่ไหมที่ผม
ผมเห็นแล้วเพราะว่าอย่าลืมว่าหลังบ้านผมมันตอนนี้มันหลังบ้านผมมันเน่าเฟะไปหมดอะอย่างที่พี่รู้อยู่ว่าหลังบ้านผมแม่งกลายเป็นพวกผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ
ผมเลยบอกว่าหลังบ้านผมตอนนี้มันแย่มากครับมันห่วยมากผมพูดตรงๆนะผมเลยบอกว่าโอเคตรงนี้มันเป็นความเหี้ยของหลังบ้านผมเองฉะนั้นผมโอเคงั้นก็ตัดจบไปงั้นตรงนี้ตัดจบไปเลยนะเพราะว่าถ้าทีมงานหลังบ้านผมมันจะทำแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกัน
ไอเทนกับไอเทนกับสอนไอเทน
ได้ครับพี่งั้นก็เป็นตัดจบเท่านี้แหละครับผมว่ามันจะได้สบายใจทั้งคู่ด้วยส่วนเรื่องของน้ำเย็นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าถ้าสมมติว่ามันส่วนหนึ่งมันมาจากผม ขอโทษแทนด้วยแต่ว่า ผมพูดเลยว่าผมไม่มีเจตนาที่ต้องการจะทำให้ งาน OC ของใครมันพังหรืออะไรสักอย่างแน่นอนผมมั่นใจเพราะว่าผมจะพูดตลอดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเกมเราจะไม่เอาเรื่อง OC มาแต่ผมไม่รู้ว่าคนที่ทำเจตนาเขาปลุกปั่นหรือว่าอะไรนี่ผมไม่รู้แต่ผมถือว่าผมรับผิดตรงที่ผมเป็นสตรีมเมอร์ผมขอโทษแทนตรงนั้นด้วยแล้วกันครับพี่
ครับผมเพราะผมก็ขอโทษเหมือนกันที่แบบมีปัญหา OC อะไรกันขนาดเนี้ยนะ
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้ผมขอถามอย่างหนึ่งครับ พวกสมหมายฮอปเปอร์เข้ามาได้ไงครับ
เป็นเพื่อนเด็กดีไงครับ
เพื่อนเด็กดี
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
แล้ว story สมัยฮอปเปอร์
ไม่จบนะผมเอาต่อนะ สมัยฮอปเปอร์เพราะมี story อยู่กับผมนะ
ไม่แต่เขาหายไปเป็นเดือนเลยนะ
ไม่ได้
จำได้เหรอ
ไม่รู้อะไรอันนี้จะไม่ถ้าเจอผมเอาอ่ะผมบอก
ไม่เขาบอกเขาไม่ว่างเขาก็ว่างเฉย
พวกป่าเขาไม่เล่นแล้วนี่พวกเราจบพวกป่าไปแล้ว
เปรมชัยหรือใครที่มีปัญหาก็เราไปไม่ลองคุยกันดูก่อนนะว่ามัน
เขาคือเขาไม่คุยอ่ะพี่
ไม่เขาเปิดหัวมาแล้วเขาเปิดอุ้มมาก่อนแล้วแต่อยู่ดีจะมาคุยนะที่ของพวกผมหาย
ผมเปลี่ยนตัวพวกผมรอ2 อาทิตย์อ่ะตอนแรก
แล้วเขาก็ไม่มามันเท่ากับเบรกมันเท่ากับ breaking roleplay เลยนะตอนแรกอ่ะ
คือเขาอุ้มเสร็จปุ๊บเขาหาย
เปลี่ยนเวลาที่เขาเล่นอ่ะผมยอมเปลี่ยนเวลากันอ่ะแล้วเขาก็ไม่หายไปเลย2 อาทิตย์อ่ะ
ตอนนี้สมัยฮอปเปอร์อยู่ตรงนี้มั้ยเนี่ย
เขากล้าเล่นแต่เขาไม่กล้ารับมากกว่า
ใช่คือสิ่งหนึ่งคือเขา breaking roleplay เลยนะแต่ว่าผมก็คือแบบว่าไม่แจ้งไม่อะไรนะบางทีอ่ะ
ผมให้โอกาสนะ
ใช่แล้วตอนแรกพูดมาว่าเลยนะแบนก็แบนไปดีไม่สนใจเลยตอนนี้กลับมาทำไมผมไม่เข้าใจ
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันอันเนี้ย
คือทุกครั้งที่ตีอะไรใครแบบเหมือนอยากมีบท
อันนี้ไม่เกี่ยวกับพวกป่านะครับส่วนตัวกับพวกเขา
ครับเข้าใจเพราะว่าผมก็ไม่รับรู้
ที่เขาไปขอเข้าป่าเลย
มันอารมณ์เหมือนพอมีพี่แบบพวกเยอะขึ้นอ่ะกูก็มา
ใช่
อะไรประมาณเนี้ยเข้าใจใช่ไหมพี่
เหมือนเขาโผล่มาพึ่งใบบุญพี่อ่ะผมพูดง่าย
ๆช่องโหว่แหละครับว่า มีแก๊งจะสู้พวกผมด้วยแหละเขาก็เลยมาขอความร่วมมือพวกพี่ด้วย
บวก
เพราะพลังพวกพี่ก็เยอะกันอยู่แล้ว บวกรวมเขาจะแก้แค้น
เนี่ยพอพี่บอกว่าอ่ะโอเค story จะจบแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ผมว่าไม่น่าเขาไม่น่าเข้ามาแล้วแหละ
แล้วหลอด
ตอนนี้สมหมายอยู่ไหน
ไม่แต่ฮอปเปอร์เห็นสลบอยู่นะตอนแรกอะแล้วหายไปแล้วไม่มีแต่ไม่มีใครชุบผู้หญิงคนนี้ได้ไหมเนี่ย
ชุบเลย
ไม่อันนี้เราคุยกันให้เรียบร้อยเลยตามสมหมายฮอปเปอร์ให้หน่อยเดี๋ยวใครมีเบอร์เขาอะ
ได้ครับดีครับดีครับดีดี
ดีก็จบตรงนี้เลย ผมให้เคลียร์ตรงนี้ทีเดียวครับ
อยู่ใน คุกนะสมหมาย
หมายอะอยู่ในคุกแล้วเจลไป
เปรม
ไม่ต้องมาก่อน
คุณตำรวจพามาได้ไหมครับมาคุยก่อนได้ไหม
จะพาไป
มาคุยก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปพาตัวมา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับมันยกมือ
ไปปะจะพาไปเที่ยวในน้ำทะเล
ไปมึงกับกูมาเจมส์
ฮัลโหลครับ
คนนี้ใครเนี่ย
เหนื่อยใจบริษัทเอ้ย
พี่ฮอปเปอร์นี่คนนี้เปล่า
รู้สึกสมหมายน่าอยู่ในคุกมั้ง
มีแค่เดียวอ่ะ